เอาได้อะไรน่ะ Teddy โอ๊ย เอาแตงกวาแม่ไปทำไม ไปแม่มาแตงกวามาลูกมา Teddy เอาแตงกวาทำไมอ่ะมาลูกมา ขอขอคนเก่งมา good boy good boy good boy ครับ โอ้ยเนาะ เด็กอ้วนเด็กอ้วน <laughs> มาขโมยแตงกวาเหรอ ไดด้วนอุ้ย ไดด้วนขโมยแตงกวา ฮะ อะไรบ้า ฮะ ฉันว่าแล้วทำไมเวลาฉันมาหามันไม่เจอ เธอเอานี่เอง มาขอมามาแม่ขอมามา good boy มา มาขอมาเอานะเอานะ เอานะ เอานะ ได้เปล่า เอานะ Teddy เอาไหมแม่เหรอครับอุ้ยคนเก่งได้แตงกวาด้วย เฮ้ไปให้ป๊าป๊าดีกว่าไหม อู้มีแตงกวาจะกินถ่านนะไม่เอานะลูกนะเฮ้เฮ้ น้องอ่ะไปไปไปอ่ะกินนี่กินนี่มาอันนี้ดีกว่าอ่ะ อ่ะไปหนูเก็บได้ไปเลยไป อ่ะไปไปเลย ไปเลย เออเดี๋ยวบอกกับป๊าให้ Teddy มาเก็บแตงกวาได้นะนี่ นี่ หนูกินก่อนเลยว่าแล้วทำไมแม่หาไม่เจอ เออเด็กมันมาเอานี่เองเด็กด้วนมาเอาแตงกวานะครับ ฮะจอย อุ้ย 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 good boy ให้เก็บแตงกวาให้แม่เหรอลูกมา มาขอ good boy มา มา ขอได้เปล่า ขอได้ไหมมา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  อุ้ยลมแรง ฮะ อ่ะกินไปเลยอร่อยแม่ดูเนี่ยเห็นไหมหนูเก็บมากิน มันสดอะนะลูกเนาะ อุ้ยอร่อยอยู่นะ อุ้ย Teddy กินแตงกวา แม่โอ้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 ย อร่อย <laughs> ฟังเสียงเคี้ยว อุ้ย ฟังเสียงเคี้ยวซะก่อน กินแตงกวาจริงๆนะ เก็บเองนะครับ ฮะ Teddy เก็บแตงกวาเองด้วย ใช่ไหมลูก เก่งจริงๆเลย